สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง BUNGFAII อีกแล้วนะคะ วันนี้ฝ้ายมาอยู่ที่จังหวัดตราดนะคะ มาที่วัดห้วยพัฒนาค่ะ อาจจะเป็นคลิปสั้นๆ คือ one day trip นะคะ เพราะว่ามาแค่วันเดียวแล้วก็กลับค่ะ ถ่ายคลิปแล้วเอาบรรยากาศไปค่ะ คือเดินทางมาจากกรุงเทพประมาณตี 1นะคะ มาถึงนี่ก็6โมงพอดี ก็ใช้เวลานาน ก็คือตอนนี้ยังไม่ได้นอนนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงสถานที่ปฏิบัติธรรม
ถ่ายวิดีโอไปเยอะ
นะคะใหญ่มาก
ปลูกสวนครัวก็มีอ่ะ
ใหญ่มากแต่ว่าตอนนี้นะคะเขากำลังก่อสร้างนะคะ
สวย เป็นเขาอ่ะทำสวนกันหมดเลยโอ้โห